สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะนำพระสมเด็จที่ติดทองแท้นะครับ มาให้เพื่อนๆชมกัน นะครับ เป็นพระที่จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ คือเนื้อจะเหลือง เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆก่อนนิดนึงนะครับว่า พระเนี่ยนะครับ พระเครื่ององค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ จะเห็นเส้นฝ่าพระบาทนะครับ ตรงนี้เลย เป็นองค์ที่สวยงามมากแก่น้ำมันตังอิ้ว องค์นี้นี่ติดทองแท้นะครับ เป็นทองแท้ไม่ใช่ทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นทองเปลวนะครับ ลักเนี่ยจะเป็นลักดำ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้ม นะฮะ เกศทะลุซุ้มข้างบนเลย ลักเนี่ยเป็นลักไทย ลักไทยเนี่ยจะเป็นลักสีดำนะครับ จะเป็นลักดำ แขนฮะแม่แขนทิ้งตรงเส้นกรอบ บังคับพิมพ์หรือว่าเส้นวาสนา พระองค์นี้ไม่แตกลายงา ถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ย ผมให้เพื่อนๆสังเกตทองคำนิดนึงก่อนเลย ถ้าเป็นทองคำแท้ จะเหลืองแบบนี้นะครับ สุกบวก เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทอง นะฮะ อย่างที่ผมเคยพูด ว่า เนื้อทองเนี่ยนะครับ จากพระวังหน้าเท่าที่ผมศึกษามาหรือวังพระบรมสุรสีหนาถเนี่ยนะวังหน้าเนี่ยนะครับ ผมขอพูดตรงๆเลย ผมว่ามีจริง แต่ในหลายๆคลิปที่ผมทำไปเนี่ย ผมไม่อยากจะชี้นำให้เพื่อนๆ ฟังเท่านั้นครับอ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดองค์นี้ก่อน เดี๋ยวจะข้ามไป คือพระองค์นี้ ลงรักไทย รักไทยคุณสมบัติของรักไทยกับรักจีนจะแตกต่างกันตรงที่ว่า รักไทยเนี่ยจะมีความหนานะครับ ร่อนเร็วกว่า แล้วรักเนี่ยเมื่อเคลือบลงไปบนผิวขององค์พระแล้วเนี่ย พระจะไม่แตกลายงา ยิ่งถ้าพระองค์ไหนแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่า พระองค์นั้นเนี่ยจะแตกลายงา ยากมาก ถ้าแก่น้ำมันตังอิ้ว ถ้าจะแตกก็จะเป็นเส้นคล้ายๆเป็นเส้นเลือดมากกว่าเป็นเส้นฝอยเล็กๆ แต่จริงๆแล้วแทบจะไม่แตกเลย เพราะรัก ไทยเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยนะผมบอกนิดหนึ่งความทนทานเนี่ยจะสู้รักจีนไม่ได้ รักจีนเนี่ยคุณสมบัติเนี่ย จะทนทานกว่า ทีนี้มาเข้าเรื่องนิดหนึ่ง ตรงที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะครับว่า พระวังหน้าวังหลังเนี่ยมีจริงหรือไม่ โดยส่วนตัวเองผมบอกไปแล้วว่าผมยืนยันว่ามีจริง เพราะจากการพิสูจน์ทองคำแท้เนี่ย นี่เป็นทองคำแท้นะครับ ทองคำเปลว ทองคำแท้ปัจจุบันประมาณแผ่นสิบกว่าบาทนะครับ เมื่อก่อนแผ่นเจ็ดบาท ปัจจุบันนี้แผ่นสิบกว่าบาทนะครับ ก็เป็นทองคำของคนในวังหรือชาวจีนหรือข้าราชบริพารต่างๆ ที่เป็นเศษทอง เมื่อก่อนราคาทองมันราคาถูกนะครับ ทีนี้ คุณดูเนื้อ ผมอยากให้ดูพิมพ์แล้วดูเนื้อ ดูนะครับ เส้นฐานเนี่ย มีความเคิร์ฟมีความคมนะครับ มีความคมมาก มีชายจีวรนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ค่อนข้างสวยงามเนื้อหามวลสารไม่มีเลยนะครับต้องบอกนิดนึงนะครับให้ดูด้านนี้ เนื้อจะเหลืองฐานนี่จะยุบนะครับเอียงให้ดู ฐานจะยุบ คือใครจะบอกว่ามีหรือไม่มีเนี่ยผมพูดได้เลยพระเก๊เนี่ยอายุขนาดนี้ทำไม่ได้นะครับ ทำให้เกิดธรรมชาติเนี่ยทำไม่ได้อ่ะคุณลองดู นะ เดี๋ยวผมจะดูด้านข้าง เมื่อวานเนี่ยที่ผมพูดให้ฟัง ในสามองค์ที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ย ว่ามีอิฐมีทรายมีอะไรเนี่ยเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับนั่นเป็นทรายเศษเป็นอิฐเป็นเศษเปลือกหอยเป็นอิฐของโบราณสถานหรือเป็นอิฐของพวกสถูปเจดีย์ต่างๆ ที่ข้าราชบริพาร วังหน้าวังหลังเอานำมา มาผสมลงไปในพระไม่ใช่เป็นเศษอิฐเศษปูน อ่าทั่วๆไปนะครับหากลองดูนี่คือทองคำแท้ถ้าเป็นทองแปลวเทเนี่ยดูง่ายเลยเนื้อจะสุกเหลืองอลามสุกบวบเลยนะครับถ้าทองสมัยก่อนทองสมัยนี้จะผสมเนื้อทองแดงเยอะ นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกให้ออกก่อนทองเก่าทองใหม่ทีนี้การล่อนเนี่ยนะมันมีอายุนะครับการล่อนเนี่ยมันมีอายุเดี๋ยวผมจะเอียงให้เพื่อนๆดู ว่า จะเห็นรอยฝ่าพระบาทไหม อ่า นี่รอยฝ่าพระบาท นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับเส้นผ่าหวายนี่ลึกมาก ไม่ใช่ทำเก๊แบบบ้านๆนะครับดูนะครับ เส้นผ่าหวายเนี่ย เขาเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วหรือบางคนเรียกว่าซุ้มผ่าหวายนะฮะ องค์นี้เป็นศิลปะสวยงามมากไม่มีหูเกศผลมะตูมนะครับแหลมเป็นพิมพ์พระประธาน ดูนะครับ พยายามเอียงให้ดู ดูเนื้อหาว่า รักไทยกับรักจีนเป็นยังไง พระเนี่ยถ้าลงรักไปแล้วเนี่ยจะไม่แตกลาย นะครับ แล้วถ้ายิ่งพระองค์ไหนที่แก่น้ำมันตังอิ้วนี่ก็ ลายงา ลายสังคโลกหรือลายใดๆก็จะไม่แตกเลย เอาลองดูนะครับฐานยุบชัดเจน ให้เพื่อนๆชมกันดู ดูนะครับ ดูเกศนะครับ การลงรักเนี่ยเพื่อที่จะ ให้รักษาพระให้มีอายุยืนนานรักจีนเนี่ยครับจะเป็นออกสีออกม่วงๆหรือว่าสีเขาเรียกว่าน้ำตาลอมม่วงอมแดงนั่นนะครับ นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วจะแห้งเร็วกว่า รักไทยรักไทยนี่จะแห้งช้า แต่พระองค์ไหนถ้าเคลือบรักไปแล้วนะครับ ลายงาจะไม่แตกเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอ อย่างงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมพระเป็นร้อยร้อยปี ทำไมถึงไม่แตกลาย เพราะว่าถ้าเป็นลงรักพระลงรักเนี่ยการดูดซึมขององค์พระเนี่ยนะครับดู ดูนะครับดูเกศ คมมากดูทองนะครับความเนียน ความเนียนของทองคำแท้เนี่ย กับทองทองคำ เปลวเนี่ยจะแตกต่างกัน นะฮะติดเข้าผิวเนื้อเลยนะครับจะติดเข้าผิวเนื้อเลยเส้นซุ้มผ่าหวายเนี่ยจะหนามากพื้นด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกผลเกศมะตูมมีพระสอ นะครับมีพระสอก็คือมีลำคอ ดูเกศนะครับ จะเอียงให้เพื่อนๆดู เราจะให้ดูนะครับว่าอายุของ ของการล่อนเนี่ยฮะพระอย่าง เนี่ยคือการล่อน ออกไปเนี่ยเหมือนธรรมชาติถ้าใครเคยเห็นพระเนื้อชินเป็นพวกพระร่วงเนี่ยครับจะแตกเป็นผิวสีลูกว่า สีลูกว่าจะแตกลายออกเป็นใยเป็นใยคือสมัยก่อนต้องพูดนิดหนึ่ง นะครับแต่องค์นี้พิเศษนิดหนึ่งนะครับเท่าที่ผมลงดูแล้วเนี่ย คือจะมีการ ลงทั้งลัก ม่วงและก็ลักไทยผสมกันด้านข้างเนี่ย ด้านข้างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นสีออกม่วง ก็คือสีน้ำตาลออกม่วงก็คือเป็นลักจีนส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย นะครับ จะเป็นลักไทยลองดูนะครับ พิมพ์ทรงสวยมากองค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วเกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อทองคำแท้นะครับ อย่างที่ผมพูดก็คือเราเล่นกันแค่ชอบ ถามว่าซื้อขายได้ไหมครับขายได้แต่ไม่ใช่หลักล้านนะครับ ลองดูได้เลยพระแบบนี้ ถ้าเก๊ๆทำยากครับเพราะว่าอายุต่างๆเนี่ยมันต้องเกิดจากความธรรมชาติการล่อนต่างๆเนี่ย มันต้องร่อนอย่างธรรมชาติแล้วถ้าเราลง เนื้อหาลงไปแล้วเราจะเห็นสาระเลยฮะ เห็นมวลสาร เห็นเม็ดขาวนะครับ เห็นมวลสารแล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดดูนะครับ ที่ฐานนี่เป็นติดทองแท้เก่ามาจากเดิมเลยนะครับเป็นรักไทยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรักไทย รักไทยเนี่ยอายุจะไม่ทนเหมือนรักจีนอย่างรักจีนเนี่ยผมต้องพูดนิดหนึ่งเลย คือผมให้เพื่อนๆดูพระแพงๆสมัยก่อน ปิดตาวัดหนังนะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยอาจารย์ดังๆเนี่ยปิดตาหลวงปู่บุญเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ฮะ เราจะเห็นว่าเป็นสีม่วงใช่ไหมครับน้ำตาลอมม่วงแล้วพระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนที่คุณเห็นองค์เป็นล้านเป็นล้านเนี่ยนะ คือพระดังๆเหล่านั้นเนี่ยที่เกิดในยุคนั้นเนี่ย ล้วนแต่มีความเกี่ยวเนื่อง กับราชวังทั้งนั้นเลย นะครับคุณลองไปศึกษาดู นะผมไม่ได้พูดเข้าข้างว่า จริงไม่จริงแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเพื่อนๆดูนะครับดูด้านหลัง เรามาหัดดูลักกันนี่เขาเรียกว่าลักไทยด้านหลังตรงนี้เป็นลักไทยแต่ขอบตรงนี้เราจะเห็นนะฮะ เห็นเป็นม่วงๆนะฮะ ลองดูเนื้อหากันเดี๋ยวผมจะขยายดูเนื้อหา นะดูดูการย่อนดูการ หดดูการล่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเก๊เก่าๆเนี่ยมันทำได้ยากมันไม่ได้ทำง่ายนะครับผมพูดให้ฟังเลย มันไม่ได้ทำง่ายฐานมีรอยยุบพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับ ตรงนี้ต้องบอกพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้ม พิมพ์ทรงถูกต้องเลย ดูนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ดูฝาพระบาทนะปลายจะยอดแหลมเลยนะครับเห็นไหมครับ พระรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ที่ตั้งใจทำออกมาเนี่ยครับ คือเจตนาออกมาเนี่ย จะไม่จะไม่ใช่ครับ เนื้อจะไม่ใช่เลยจะไม่มีความแก่ง จะมีแต่ความกระด้างไม่มีความหนึบนุ่ม อย่างองค์นี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดก็คือนอกจากจะเป็นทองแท้ รักแท้รักเก่านะครับรักแท้รักเก่า นะครับ พิมพ์ทรงถูกต้องอายุได้เส้นซุ้มผ่าหวายต่างๆการวางระเบียบขององค์พระเนี่ยถือว่าถูกต้องเลยแขนทิ้งด้านซ้ายมีกรอบพระ ขอบบังคับพิมพ์เส้นวาสนาดูการ ยุบการย่นนะครับ ทั้งซ้ายและขวาดูด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องหัดสังเกตต้องเข้าใจก่อนว่า ลักจีนเราเริ่มมาใช้กันมากก็ตั้งแต่วังหน้าคือ เป็นของน้องของรัชกาลที่หนึ่งพระพุทธยอดฟ้าคือ พระบรมพระบวรบรมสุรพระบรมบวรสุรสุรสีหนาถเป็นวังหน้า นะครับเราเพิ่งมายกเลิกใน ปลายรัชกาลที่ห้าดูนะครับ ดูเลย บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพระลักอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับทำให้เก่าเพราะความแห้งของลักมันมี นะครับแล้วการลงลักเนี่ยเพื่อรักษาผิวพระเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเจอพระแบบนี้แล้วไม่แตกลายงาอย่าตกใจเพราะว่าจริงๆพระที่ลงลัก โดยเฉพาะถ้าเป็นลักดำในลักไทยเนี่ย นะครับ จะไม่แตกลายถ้าแตกก็แตกแต่น้อยแตกอยู่ในผิวบางๆเราจะเห็นผิวบางๆเพราะว่าคุณสมบัติบัติของลักเนี่ยเมื่อ ซึมซับเข้าไปในในเนื้อพระแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้พระเนี่ยจับตัวกันแน่นไม่แตกนะครับจะไม่แตกลาย พระที่จะแตกลายงาจะแตกลายสังคโลกแตกลายไข่นกประหลอดอะไรต่างๆพวกนี้คือเป็นพระที่ไม่ได้ลงลัก นะครับลักก็มีหลายแบบ ลักน้ำเกลี้ยงก็จะใสๆนะครับเราจะมองไม่เห็น ถ้าเกิดเป็นลักจีนก็จะออกสีอย่างที่ผมพูดเป็นสีน้ำตาลอมม่วงหรือว่าออกสีม่วงถ้าลักไทยก็เป็นสีดำเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนในสมัยรัชกาลที่สาม รอสามเนี่ยนะครับมีการค้าขายกับจีนมาก นะครับเรารับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ วัฒนธรรมอะไรต่างๆรวมถึง นะครับ เครื่องเบญจรงค์ต่างๆเครื่องกุฏภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมาจาก ประเทศจีนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ ขอพูดย้ำอีกครั้งนิดหนึ่งให้เพื่อนๆไปดู นะครับว่าพระเนี่ยที่เป็นพระดังๆอย่างเช่นพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นะครับ อ่า นะครับ ลองดูได้เลย พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชียงเลนนะครับ อ่า พระปิดตาเนื้อผงคุกลัก ส่วนมาก ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย จะเป็นสีอมม่วงใช่ไหมครับ ออกสีม่วง เพราะว่าพระเหล่านั้นเนี่ย นอกจากพระสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วเนี่ย พระสงฆ์เหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่ผูกพันหรือพูดง่ายๆมีกิจ นะครับ มีกิจ นะครับ ที่จะต้อง อ่า เข้าวัง ก็คือพูดง่ายๆเป็นพระที่ ในวังเนี่ยเชิญไปบ่อย หรือเกี่ยวเนื่องหรือมีความสัมพันธ์กับวังทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจนะครับ เพราะฉะนั้นถามผมว่ามีไหม ว่า พระเนี่ย วังหน้าวังหลังมีครับ แต่เขาไม่เล่น นะสำหรับผมนะ แต่ถามว่าพระวังหน้าวังหลังมีพอไหมครับ มีครับ เพื่อนๆต้องดูให้เป็น อ่าเนี่ยถ้าตรงนี้ปุ๊บเพื่อนๆเห็นฝาพระบาทชัดเจน เดี๋ยวผมจะขยายนะครับ องค์นี้สวยงามมาก มีคน องค์นี้ถ้าอยู่ในมือคนอื่นเนี่ยขายหลักหมื่นขายได้นะครับ ถ้าวัดกันแล้วดูฝาพระบาทนะครับ ดูฝาพระบาทตรงนี้ อ่า อยู่ในมือคนที่เล่นพระเขารู้เนี่ยเป็นหมื่นนะครับ องค์แบบนี้ คือเนื้อหาชัดเจนเก๊ทำไม่ได้นะครับ ความละเอียด ทองคำแท้นะครับ ดูเส้นนะครับ ดูเส้นซุ้ม ความลึกของเส้นซุ้มนะครับ แล้วก็ดูที่พระเกศ ศิลปะจะต่างกันเลย พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ชัดเจนครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานของหลวงวิจารณ์เจรนายเฮง นะครับ นะครับ ฐานสิงห์ชัดเจน มีความเคิร์ฟ มีความเป็นสัน รอยหดรอยย่นอย่างนี้ทำไม่ได้ครับ คุณจะเอาไปต้ม คุณจะเอาไปทอด คุณจะไปตากแดดหรือทำไม่ได้ ผมเคยลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์บ้าง ก็กดติดตามนะครับ ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไป นะครับ